นี่ ชัดไปลูกใบซ้ำแก้มกำลังแดง ขนนั่นปนไว้อยู่ ขนดำแล้วก็ขนยังอันนั้นอยู่ สีน้ำตาลปนไว้อยู่นี่ หางกำลังไถ่ขน เอานกก่อนเนาะเพราะว่ายังยินเสียงแว่วๆมันมาทางลุ่มพุ่น เฮาก็ยังสิเกาะไว้อีกแล้วจึงมาลุ้นนำกันอีกเนาะ ไม้ทางหลังนี่ มาเลย แก้มก็กำลังแดง แก้ม นี่เนาะ ทุกคน เสียมาไว้กงเนาะเด้ เด้ สบายดีตอนเช้าเนาะ FC หมดทุกผู้ทุกคนพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็ สิไปเกาะนกกรงหัวจุกเกาะไว้เนาะลาดเช้ามื้อนี้ ไปรอเกาะลัดไว้ก่อน บัดมันมาจึงบ่ยาก มันมาจึง อันนั้นเลยเนาะอันนี้แค่มันมาเขายังไปเกาะมันเลยหนีก่อนแหละ ต้องลัดไว้แต่เช้าก่อน หมอกออกบักหมอกลงหลายขนาดมื้อนี้ แดดยังบ่ทันออกซ้ำนะ ต่อไว้เรียบร้อยเนาะทุกคน เทิง กะทารุนเบิ่งเนาะ ประมาณแดดออกอีกหน่อยเนาะ มันมักมา เมื่อวานนี้มันก็มาเนาะ หาต่อได้แต่ว่ามันหลุดออกป่องขาด หาแล้วบ่ได้เอ็ดคลิปเนาะ เกาะของต้นเก่าเคยได้เนี่ยทุกคนต้นนี้ นี่ แดดก็กำลังออก ไป มาอันนี้ก่อนเนาะทุกคน แล้วจึง ไปทุกคน เกาะไว้เลยเนาะ ของกงไม้ทางหลังนะ แดดออกจังหน่อยพุ่นแหละมันจึงมา ตอนนี้น้ำหมอกยังหลายอยู่ มาลุ้นมาอันนั้นนำกันเนาะทุกคน ส่งจังหน่อย แดดแห้งๆหน่อยนึงพุ่นแหละ มันจึงมา พอได้ยินเสียงมันอยู่จังมันมาแล้ว ไปเฮือนก่อนเนาะทุกคน แล้วจึงมาลุ้นนำกัน มาเฮือนมาไข่เปิดของนกก่อนเนาะทุกคน ไข่ของนกก่อน ยังสร้างแต่นกดอกแตงเลยเนาะมันยังสิต่ำได้มาเมื่อวานนี่แหละทุกคน เอ๊ะ อยู่นี่นกดอกแตง นี่ หาเบิ่งเนาะมื้อนี้มันสิกินหัวอาหารบ่ เปิดของนกแต่เช้าน่ะ นี่ก็ <coughs> เข็นโบอัดและแมวสั่งแมวมาจก ทุกคนตอนนี้นกมันมาเลย ตอนนี้อยู่พูด กงไม้ทางหลังพูด ไปหานกต่อเลย จะน้อยเขาจึงไปลุ้นเบิ่งเนาะว่ามันสิ ถึกแล้วบ่หรือว่ายัง แต่ว่าตอนนี้มันไปหานกเขาแล้ว เห็นนกป่ามาตัวนี้คึกขนาดนะ ตัวนี้อยู่บ่ได้นะ สังเกตเบิ่งนกตัวนี้ก็ฮู้แค่นกป่ามานะ คน เฮาสิไปเจาะเบิ่งแจทางนี้ก็ได้ เจาะเบิ่ง เบิ่งเนาะว่ามันถืกแล้วบ่หรือว่ายัง เบิ่งอยู่ไกลๆเอา แค่มันถืกก็คือสิเห็น เพราะว่ากกไม้อยู่ทางหลังฮะ จักมันมาจักโต แต่เราเห็นประมาณ 2-3 โตบินเข้า บินเข้ากก เฮาต่อไว้ฮะ เฮาเกาะนกไว้เนาะ นกต่อก็ยังฮ้องอยู่ ทุกคน ต้นไม้ใหญ่อยู่หลังสุมไพรอะ ไปเบิ่งเลยทุกคน อ้าว คือว่าเบื้องหนึ่งลั่นทุกคน ไปเบิ่งไป เห็นเบื้องหนึ่งลั่นเนาะ เบิ่งไกลๆ ไปลุ้นเบิ่งนำกัน ตอนเฮาเข้าลงพุ้น เฮาไปต่อ ยามไปทางนี้เลย อ้าว เบื้องหนึ่งลั่นเลยทุกคน ไป เบิ่งว่า เฮาเอาใบอันนั้น เอาใบมันต้นเนาะใส่ ปกๆ ทางเทิงอะนะ เมื่อวานเพราะว่ามันถืก ออกปองขาด เฮาไปหยิบ เฮาหยิบ เฮาอันนั้นไหม้หมดเลย เมื่อกี้เห็นมันบินเข้ามา มาจับอยู่สุมไพร บินเข้า ทุกคน มีลุ้น มีลุ้น ลั่นเบื้องหนึ่ง มีลุ้นแล้ว ลุ้นแต่ว่าสิถืกแก่ป่าหรือลูกใบ้เนาะตอนนี้ เห็นแล้ว หมานแล้วทุกคน ได้เลย วันนี้บ่มีหลุดแล้วบ่มื้อนี้ ถืกแล้วพุ้น อยู่เทิงพุ้นทุกคน เห็นบ่ ดี นิ่งๆ อยู่เทิงพุ้น จัดไปแล้วมื้อนี้ เอาลงจากไลฟ์สดแล้วเนาะ เอาก็มายามเลย พุ้นทุกคน เทิงพุ้น ออกก่อนทุกคน จะน้อยว่าออกป่องขาดคือมือวานนี่อีกบ่ได้เลย นี่ทุกคนเอาลงมาแล้วเอาลงมาแล้วทุกคน นี่ โอ้ ยังเป็นลูกใบอยู่ทุกคน ลงมา ยังเป็นลูกใบแกมขาวอยู่ ก็เดี๋ยวมันแก่ป่า นี่ คิดว่าแก่ป่าทุกคนนี่ คิดว่าแก่ป่าได้ลูกใบซ้ำ โอ้ยคือ บ่แจ้งเนาะมันมืดอยู่ นี่ ชัดไปลูกใบซ้ำ แก้มกำลังแดง ว่ามาเอาทุกมื้อเนาะทุกคน เมื่อวานก็ออกเบื้องเนี่ยนกขาดออกเบื้องนี่ นี่ กำลังไถ่ขนทุกคนเบื้องสีหัวเนาะนี่ มีขนนั่นปนไว้อยู่ ขนดำแล้วก็ขนยังอันนั้นอยู่ สีน้ำตาลปนไว้อยู่นี่ หางกำลังไถ่ขน ก็เห็นมา2-3ตัวนะยังไม่ถึกตัวนี้หนีได้วะ โอ้มาอีกแล้วทุกคนเอ้ยมันลูกใบต่ออยู่หลังบ้านเนาะ นี่แหละ เดี๋ยวเอาใบมันต้นนี่ใส่ จัดอีกเลย ไปทุกคนเอานกก่อนเนาะคือว่ายังยินเสียงแว่วๆมันมาทางหลุมพุ่น เฮาก็ยังสิเกาะไว้อีกแล้วจึงมาลุ้นนำกันอีกเนาะ กำลังถ่ายขนหาง ขนจุกมันก็กำลังถ่าย ตุ้มเขายังเกาะไว้เนาะกงไม้ทางหลังนี่ มาเลย แก้มก็กำลังแดง แก้มมัน กำลังแดง หางก็ กำลังถ่ายขนไหม กำลังเป็นบ้าวเนาะนี่ ได้อีกเลยทุกคน ก็ยังยินเสียงฮ้องอยู่ทุกคนทางหลังคุณนะ ตอนเราเอานกลงมาก็ยังยินเสียงมันฮ้องอยู่ ถ้าเบิ่งมันยังสิขึ้นมาอีกบ่ พอถึกตัวนี้เลย นี่ นี่เนาะ กลับมาแล้วทุกคนแต้มหนึ่งแล้วมือนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าลุดมือได้ มือใดก็สิลุดบ่ได้ได้ ดีแต่เฮาตามเนาะมือนี่อันตะนาง ตุ้มต่อเฮา เอาอันไว้ เดี๋ยวกันนี่ เอาไปเข้ากรง เอาเข้าคอกใหญ่เนาะทุกคน แล้วจึงมาลุ้นนำกันอีก ถ้าเบิ่งตอนแรงหรือว่าตอนสวยถ้ามันมา จึงถ่ายให้เบิ่งอีก ตอนนี้ก็เก็บไปแล้วแต้มหนึ่ง งามอยู่ได้ตัวนี้ ออกสไตล์ยังออกสไตล์ตัวผู้เนาะ จะเป็นตัวผู้ตัวแม่ถ้าเบิ่งมันถ่ายขนแล้วพุ่น นี่ ไปเนาะทุกคนเอานกนี่ไปใส่กรงไว้ก่อน ไว้ในคอกใหญ่แหละจะสบายเนาะ แต่ว่ายานหัวมันนี่สิแตกมันต่ำนกตัวใดเอามาใหม่ก็ต่ำตลอดนะ ทุกคน เสียมาไว้กรงเนี่ยเด้ เด้ นี่เด้ โอ้ต่ำตลอดดอกแตง2 4 5กรงหัวจุก5ตัว เอาตัวนี้เข้าไปก็6มือนั้นก็ได้แต่ก็ตายตัวหนึ่งเนาะมือเราได้เก็บป่า เอาไปต่ออยู่ไกลๆมา อันนี้เป็นลูกใบ ก็สิปล่อยเข้าในกรงตัวเนี้ยทุกคน ดอกแตงมีดอกแตง แล้วก็ นั่นเนาะ แล้วถ้าไปลุ้นนำกันอีกทุกคน อ๋อตามแล้วว่าแล้วว่าแล้วเขาเลยตามเขาเลยตามเลยตึงเลย ปล่อยเขาเลย ยังเมาอยู่ ขึ้นไปเลย จับน้ำมูเลย เอาแล้วทุกคน แล้วก็จะไปลุ้นอีกเนาะไป นี่ก็ ลูกไก่มันลายยามันต่ำตะนางนี่นะ ก็จะน้อยจะไปลุ้นน้ำกันอีกเนาะทุกคน